ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูกอีสานแบ้คโฮซิ่งครับ พักกินข้าวแล้วครับ เราจับปลาโอ้ ปลาเยอะครับ <laughs> อะไร จะขึ้นคอมเหรอ <laughs> จะขึ้นคอมมันโม่ครับ โอ้ เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว <laughs> เออ โอ้ โอ้ นายจะรวยจะขึ้นคอมแล้ว น้ำมันอะไรจะเนี่ย
แต่พรุ่งนี้สาย
ฮะ
ออกมาลีจะคุ้มสาย
<laughs>
ครับผม นี่จะคุ้มรีบหรอ
โอ้เราได้ปลาแล้ว ปลาเยอะเนาะ อู้มีแต่ปลาดุกเลย
ปลารุ่นนี้โหนขึ้นพลาด
<laughs> อู้
ผมเบงเดี๋ยว
เอากลับบ้าน
โทรมึงไงจะฟังเลย ที่โทรมาเลย มาเดินโมดังรีบเล่นโนครับ
ตอนนี้เจ้าวันโวลุยตมครับ
เลิศเม็ด 30ไม่ได้ระมงไม่เยอะ
หมอไม้นูตรอกปวนแต่บะเดอร์เตา
ตั้งกระเดิงเธอช่วยจับลีลีเยอะ
วิลเตาวิลโมเดอร์มอใจตรอกปวนมันเธอ
โอ้ ว่าฮอตเราขึ้น
เนินเนิน เนี่ย โอ้
เดี๋ยวบอยคันนั้นลืมซื้อยาคุมมือ โอ้ไม่รู้เรื่องนะ เดินท้องออกมาเป็นอะไรถ้าท้องออกมา เฮ้ย ท้องออกมาจะเป็นอะไร จากเดียว แค่กับโคสุ ท้องออกมายังเป็นมาเป็นไอ้นั่นเลยยังไง
อร่อย
ได้เยอะเยอะ
ยังไม่หมดเลยเมื่อกี้พายไปเลย พาย มันบ่นก็บอกว่ามันบ่นวะเนาะ
แน่ จะไปตั้งไอ้ยกตีนโกรบไอ้สไลด์ตุบัต
เอานี่บ้าน
อะไร
ยกตุบัต
เอ๊ะเมียนกะละมังเลยเนาะ
โกรบเราเคยเล่นเบรกโกรบมันยกตีนโกรบ
เออเอา
<laughs>
ปลานี่มีแต่ปลาดุกเลยเนาะ ปลาปากเหี่ยว
โอ้
จะเราเรียกจะไป
ลุยเลยนี่ลุยกี่ตม
รวมไหม แรงเด้งบ้านมาทำสปงโอ้
อู้
มือไอ้
บาป
ดึบเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงอ้าปากดิ
อุปปากกระแยงก็เยอะ
เยอะ
ถอด
อืม
เดี๋ยวเมียนเนาะ
อู้เทเทเท
เออเทไกลๆเทไกลๆเดี๋ยวเดินเทขาตะโขง
เทตรงไหนตรงไหนตรงนี้ปะเนี่ย
มาไปเทนู่น
<laughs>
เทนู่นนี่
เอา
จะขาว นี่ตรงนี้แหละมา
ตรงเนี้ย
นี่ตรงนี้เลยมา
ไอ้ที่รู้
มา
ทำอะไร
โอ
อู้
้ ปะโถ
นู่
เอาไปตึงจ้ะ
มันเอา
เอาไปปล่อยวัดแล้วปล่อยน้ำเข้าวัด
อัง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 
เดี๋ยวสั่งน้ำมาล้างหน่อย
นู่นเหยียบด้วยนั่นน่ะไอ้ตัวหนึ่งนั่นน่ะ
เหยียบปลากระจอกเลย
ดูนี่เด้กับข้าวเรากินปีใหม่นี่
ไม่เกี่ยว
ฮะ
ไม่เกี่ยว
ทำไมอ่ะ
อู้
โอ้ปลาดุกสวยมากเลยดู นี
อู้
่
อู้
แต่สวยเอาปลาดุกมานอนกอดเลยไม่ต้องโกรธคุณเอหรอก
อัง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 
ยากมันจะไม่ยากอะไรกระพริบไฟผ่านไปแล้ว
อ่ะเหมือนปลาดุกนาเลยว่ะ ปลาดุกนาเลยเนาะเนาะเรื่องอ่อยเลยอ่ะ
เอ็กยกไปใส่ล้างฮีโร่เลย เอาไปถ้าตะกร้าเลย
ใช่ไหม
ให้ไปยางผ่านเส้นนี้เด้อ นี่นะนี่เสร็จแล้ว
มีตัวใหญ่โอ้ย อ้วนขึ้นใหญ่ก่อนที่จะเปิดสาวเลย
ทำไมมึงไม่ลง
เดี๋ยวมันต้องออกอีก
น้อยใจในโชคชะตา
อีกเด้อ
มันยังเหลืออีก
อืม
เด็กที่ตรงนั้นลงมาครับ ลงมือเลย
เรือน้ำท่อม น้ำตาลสู
โอ้นี่ตกงานตัวนี้
อะไรนะ
ตกงานแล้วนี่ โอ้ ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
กลุ่มคนที่เขาอยู่ด้วยกันเมื่อคืน
อันนี้พนักงานหกล้อหกล้อ
นี่เห็นไหม จอยจอย เบิ่มเถิม จอยจอยเบิ่มเถิม
มันแย่งของผมไป เวลากินข้าวกินไม่ทันไง
นอนนอนใกล้กันดูดไปหมดเลย
มันดูดไปหมดนะ
คนนี้ดูดคนนี้
ว่าอืดตุบัด ใช่ตุบัดโอ้
เอ้ย
นอนนอนลูกนอน
อย่าตบบ่อยเดี๋ยวลมมันออก
ดู
สวยอ่ะลาย
มั่นใจผมดูลาย
ลาย คือบับเลยเหรอลายมันถือ
แล้วป่านนี้นะก่อนที่เขาตอนเขาเริ่มสูบแห้งแรกๆเขาได้เอาไปกินตั้งเท่าไรแล้ว
ไม่ดูลายข้างล่างเลย
โอ้ย
นี่ขนาดว่ามันเหลือเศษสันเท่านั้นนี่เนี่ย
แกน
แกน
เอาเฮ้ยเน็ต
มันมีอะไรมันกี่อันก็เอามา
เป็นไร
อร่อย
ให้มีบรีดูดขอบรีดูดหน่อย
เอาลูกพี่ปลาดุกนาใช่ไหม
ว่าจะให้แล้ว
จะระแค่เด้อจะระแค่เด้อบอกเพาะด่านะ
ฮะ
บอกเพาะด่านะ
ไม่กระทะโบโหมัน
เดี๋ยวมาได้รึงพอรถเตือนหน่อย อันนี้นู่นก็ต้องตื้อรถนะเตือนนะ
จับปลาเป็นพวกเลยใช่ไหม
รถเตือนเหรอรถตู้เรนเลยมันจะแบกนอนไหม
อู้
ได้ตั้งเอาเลยใช่ไหมเต็มพัด
เต้กระดองเลย
ดูอ่ะ
ได้ตั้งเอาซะเลยเต็มพัด
เต้กระดองเพราะมันเราตีสวยมากเลยอ่ะปลาดุกไหม นี่เอาปลากระเนียงต้ม
เย่เอามันเรียกไตรนินหอยนี่ ไตรกระแยงกี่สงอด้านนั่นปลากระแยงน่ะเขาต้มใส่ไอ
เอออมบ่
เต้เมนหน่อไม้ดอง
บ่
โอ้สุปาตะเข็บฐานนี้ประมาณไตรกือ
มันจะออกส้มๆ
<laughs> หายหมด
ใครที่อยากจับปลาน่ะต้องซื้อแคป แต่พอแต่ฐานนี้ประมาณมาสูบตื้อกือไตรเองที่อ้อยตัวปันเกียงไตเลย
มันโซดีจับเร่งเด้ง จับด่า อาชีพ
เราจำเตือนหอยเวียร์เลย
ร้อนเดี๋ยวเอาเข้าร่ม
ใส่ไหนใส่ตะกร้า
เอาเข้าร่ม
โดนกาวร้อน กาวร้อนนั่นน่ะ
หนักเอาเรื่องอยู่มึง
มันเรื่องกับที่ต้มมีเลย
เอาไฟแช็กเอา
มันยังไม่โอ๊ก
เอาทำงานเร็ว ทำงาน
ไม่มีงานให้ทำ
นู่นไปจับปลา สระพระ
ที่วัดบอกไปที่วัด
หมดแล้ว
<laughs> หมดแล้ว
โอ้ไปเลยตะกี้ต้ม
วะ
ตะกี้จับรถจะปีไว้พรามเด้ง
เหรอ
ไม่เหลือได้ไงเอาแต่ขี้ตมมาเท
เต็มไหม
เต็ม
เต็ม
เต็มที่
เต็มแถวนั้นเลยเต็ม
คนละกี่เที่ยวสองเที่ยว
ว่า เอาป่วยเลยสั่ง
อันเล็กหลังของมันได้อำนาจบ้านอำจานเลยคือไงนี่
ทำบุญทำบุญปีใหม่แล้ว
จริงอ่ะ โอ้ไม่เป็นไรโอ่งบ้านหนูว่างเอาไปพักไว้ที่โอ่งบ้านหนูก่อน
แยกคนตรัง
ท้องอืดแล้วนะ
ยี่ยอดท้องเลยอือทั้งตัวเนี่ย
<laughs>
หนูเตือนถึงนะ อันนี้ออกเพลงไหม
ทีมงานว่างครับวันนี้ นอนเลยสบายใจ
รอกินหมูเนี่ยอิ่มหมูแล้วเนี่ย
บอ เอ๊ะไม่ไปเบรกมาแกจับไว้แล้วเลย
ยี่ไม่เห็นเขาคนผ่านมาเช้าดีใจจะรู้ตัวใหญ่จนน่ะ
<laughs>
ดื้อบ่ ก็อยากเข้านี้
ทำงานแบบนี้สบายไหมพี่ชาย สบายเนาะ
ลุยท้อง
ไม่ต้องคิดอะไรไง เวียงอย่างเดียว
โอ้
ได้ที่เนาะ
น่ากี่ตัว
โอ้ยจานชูรับโทรศัพท์ก็น่าเครียดเลย
โอ้จะตีเมียครับเมื่อกี้
เป็นไรใครโทรมา ต้องถามระดับปรมาจารย์นะครับว่า
ไม่ใช่ปรม
เฮ้ยประตู
อ๋อ เกือบแล้วนี่ หน่วยจู่โจมตัวนี้
ไอ เป็นแบบไหนครับ
ไม่คือเลย
ไม่คือใช่ไหม
แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ